คดีที่ หนึ่งผมไม่รู้อันไหนมาก่อนมาหลังนะ
ครับ
ก็ มีวันหนึ่ง มีเด็ก เด็กทำงานอู่อยู่ปลายถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ปลายถนนเพชรบุรีจะมีอู่ซ่อมรถใหญ่ อู่ซ่อมรถเนี่ย เขาก็จะมีขยะเยอะ เอ่อ ถึงตอนเช้าเปิดอู่ ไอเด็กเนี่ยก็จะเอา ถังขยะ ซึ่ง ตอนกลางคืนเขาเอาขยะในอู่ไปทิ้งไว้และตอนประมาณตีตีสองตีสามตีสี่เนี่ยรถ รถกทมก็จะมาเก็บขยะ เอ่อตอนเช้าเด็กมาเอาก็จะมีแต่ถังเปล่าแต่วันนั้นตอนเช้าเด็กมา เอามาถังขยะปั๊บบอกเอ้ย เมื่อคืนทำไมรถก็รถขยะไม่มารับขยะวะเนี่ย ถุงดำเต็มไปหมดมันก็ ไปสัมผัสดูบอกเฮ้ยยุ่นยุ่นเว้ย ยุ่นยุ่น มันก็แกะดูอ้าวตายแล้วมันเนื้อคนนี่หว่า
โอ้
เนื้อคนนี่หว่ามันก็เด็กมันก็ชอบดูมันก็ เปิดดูอ้าวตาย เป็นท่อนล่างของผู้หญิง
ครับ
อ้าวผมเข้าเวรก็ไปเลย ก็ไปชันสูตรศพ แม่ดันมีอยู่สองท่อน เออ ท่อนล่าง มันมันตัดเฮงซวยมาก ไม่ตัดที่ข้อตัด เนี่ยกระดูกขาเนี่ยนะ
ครับ
กระดูกขากระดูกนี้ เป็นผู้หญิงขาว ผมไปเนี่ยผมยังไปไปจับเนื้อเนี่ยนะจับเนื้อเนื้อเนื้อยังนี่คล้ายๆกับว่ามันตัดแล้วมันแช่ตู้เย็นมันยังไงแล้วก่อนเอามาทิ้ง
ครับ ไม่แข็งศพไม่แข็ง
ไม่แข็ง ตัวนี้นะ
ครับ
เอ่อแล้วก็เอ่อ ช่วงนี้และช่วง ช่วงบนยังไงมันมีอยู่สองท่อนนั่นเอง
ครับ
ช่วงหัวไม่เจอแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะว่า หน้าไม่มี พอไม่รู้ไม่รู้ว่าคนตายเป็นใครมันสืบไม่ออก
ครับ
ทีนี้ไอ้ตำรวจที่ ไปสืบสวนกับผมเนี่ยลูกน้องของท่านวิรศักดิ์มีนวนิชเนี่ย เป็นระดับจ่า ไม่ใช่ว่านายตำรวจจะเก่งเสมอไปนะไอ้พวกจ่านี่มันเก่ง
ครับ
มันก็เอาถุงถุงดำเนี่ย ไปตรวจไปไปมันก็ เทออกมามีแปรงสีฟัน ติดมาอยู่ในนั้น อันหนึ่ง
เอาแล้วสิ
เออ มันก็มาดูบอกนาย มียี่ห้อด้วย จำได้ทวินแอคชั่น ที่แปลง ถ้าเป็นในตำรวจที่มีมีหัวเนี่ยมันก็ถุงดำมันก็ทิ้งไปอะไรไปนะไอ้นี่ ไอ้แปรงนี่มีความสำคัญ ต้องสืบว่าแปรงนี่มันมาจากไหน ผลิตที่ไหน ของต่างประเทศและของในไทย อย่าลืมนี่เราบอกไว้แล้วว่า
ครับ
เราสั่งตำรวจไปเลยเฮ้ย ศพนี่มีรอย ใช้ เลื่อยหั่น ไอ้พวกที่ไปสืบตามไอ้ ไอ้ที่จำหน่ายถุงดำกับเลื่อย ก็ไป
ครับ
แล้วก็แถม แปลงด้วยมีใครซื้อไหมอะไรแยกกันไปหมด ทีนี้ไอ้ตำรวจที่เจอแปรงสีฟันทวินแอคชั่นเนี่ย มันก็ search ในเน็ตอะไร ปรากฏว่า โรงงานทำอยู่แถว เทพารักษ์เลยอะไรเนี่ย
ครับ
ไปเลยไปที่เทพารักษ์ บอกใช่ยี่ห้อนี้ผมผลิตเองแล้วคุณไปจำหน่ายที่ไหนบ้าง บอกว่าเขาส่วนมากไม่ได้วางจำหน่ายนะ เอา ส่งไปตามอพาร์ตเมนต์ต่างๆ หรือโรงแรมที่เวลาไปพักเนี่ย
ครับ
คนเขาไปพักชั่วคราวอะไรก็ไม่ได้เตรียมแปรงเปิงไปนี่ก็เป็นของแถมเอาละ ไอ้ที่ไปเช็ค ตามศูนย์การค้าก็ว่าไปไอ้ที่ไปเช็คตามอพาร์ตเมนต์ ศพที่ถนนพบที่ถนน เพชรบุรีตัดใหม่เองไปดูที่โรงแรมอพาร์ตเมนต์ ใกล้เคียง มีที่ไหนบ้าง ก็ไป ก็ไปเจอจนได้ จำชื่อโรงแรมอพาร์ตเมนต์ไม่ได้นะ
ครับ
จำไม่ได้ ก็ มี จำหน่าย ไอ้
แปลง
แปรงอันนี้ <laughs> ไม่ใช่จำหน่ายแถมให้ลูกค้า
ให้บริการไว้
ก็ได้สถานที่คือที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง
ครับ
ถนน เพชรบุรีตัดใหม่อะไรเนี่ย ให้เขาเช็คว่า มี ผู้หญิงจีนพักที่นี่ไหม จากดูศพรู้แล้วฟันแล้วเป็นผู้หญิงจีนแน่ ไอ้ไอ้ทาง อพาร์ตเมนต์เขาก็บอกว่ามี มาพักเยอะเลย เออแล้วก็มีอยู่ห้องหนึ่ง หายไป หายไป สามสี่วันแล้ว ก็ได้เรื่องเลยก็ค้นประวัติผู้หญิงคนนี้
ครับ
ก็ ปรากฏว่าเป็นนักร้อง เอ่อคาราโอเกะ จากเมืองจีน และได้ข้อมูลเพิ่มอีก
ครับ
เนี่ยพอเรา จัดแปลง เจอห้อง
ครับ
ห้องปั๊บรู้เลยผู้บางเป็นผู้หญิงจีนนักร้องจีน ก่อนหน้าเกิดเหตุ ผัวเป็นคนจีน มากับเพื่อนรวมสองคนมา มาทะเลาะกันที่ห้อง
อืม
ทะเลาะที่ห้องแล้วก็ จบเป็นยังไงไม่รู้หลังจากนั้นผู้หญิงก็หายไป
ครับ
แล้วก็ถามผู้หญิงนี่ทำงานที่ไหน บอกว่าทำงานอยู่แถววังทองหลางมันมีมีสถานที่อันหนึ่งที่ มีนักร้องจีนทั้งนั้นเลยทั้งตึกเลยแล้วก็
ครับ
นักร้องคาราโอเกะไง คนจีนก็ชอบไปเที่ยวสถานที่ที่มีเฉพาะคนจีน
ครับ
ก็ไปร้องแล้วก็ออฟได้ออฟผู้หญิงได้ก็ ผู้หญิงคนตายเนี่ยก็ เป็นนักร้องที่นั่นแล้วก็ รับซื้อชั่วโมงออกชั่วโมงอะไรออฟผู้ชายอะไรด้วย
ครับ
ได้ความจากสถานที่ประกอบคาราโอเกะที่ผู้หญิงคนนี้ไปทำงานเนี่ย แต่ว่าว่ามี ผู้ชายคนจีนจากแผ่นดินใหญ่สองคน
ครับ
มาตาม นี่เป็นเมีย เมียเนี่ยหนีมาทำงานรายได้ดี ไอ้ผัวมาตามให้กลับ กลับก็ หลังจากงานเลิกแล้วก็ไปทะเลาะกันที่อพาร์ตเมนต์แถวถนน พัฒนาการเนี่ย
ครับ
เราก็ตามรู้ชื่อรู้อะไรก็ จับได้ จับได้ก็โดยความร่วมมือของไอ้เจ้าของไอ้คาราโอเกะ
ครับ
ที่จีนนั่นน่ะเขาก็ช่วย
ให้ข้อมูลเรา
ให้ข้อมูลว่าเป็นใครไหนก็มา ก็ เอามาสอบสวน มัน เอ่อรู้สึกตอน สอบสวนนี่ก็
ต้องมีล่ามไหม
นั่น มีต้องมีมีล่าม
ครับ
ก็รู้สึกจะรับสารภาพหรือไงจำไม่ได้แล้ว
อะไรคือแรงจูงใจ
แต่ไปปฏิเสธชั้นศาลหึงหวงตามไม่กลับและไม่กลับ ผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ต่อเพราะว่า ได้เงินดี
ครับ
สวยหน้าตาดีแล้ว เหตุที่ตายก็คงจะทะเลาะแล้วก็บีบเบิบคอกันทำร้ายอะไรตายก็ถึงเวลาจะยักย้ายทำลายศพก็
อืม
ต้องไปซื้อถุงดำมาซื้อเลื่อยซื้ออะไรมา
ครับ
ในสุดก็คดีผู้หญิงคนนี้เป็นนักร้องจีนนี่ จับได้ผู้ชายสองคนว่าร่วมมือฆ่า
โอ้
จากศพ
ครับ
ดูร่องรอยการผ่าตัดหมอรู้โอ้โหรีแพร์มาเนี่ย ฟันเลยผู้หญิงหากินและต้องเป็นคนจีนด้วย อ่าคดีฆ่าศพอันนี้เป็นศพผู้ชายณค่ำคืนหนึ่ง ก็มีคนเอากระเป๋าไปทิ้ง ที่สะพานข้ามคลอง บ้านม้า ทิ้งลงไปตรงนั้นน่ะน้ำ น้ำมันน้อยอยู่แล้วมันมันทิ้งทิ้งไม่ลงน้ำคือเข้าใจว่าคงมามารถ
ครับ
เอ่อ ทิ้งลงไปสอง สองใบนะ เอ่อข้อเท็จจริงมันเปิดเผยโดยใต้สะพานนั้นมันมีคนอยู่
ครับ
ชุมชนใต้สะพานนี่มีเยอะนะคนอยู่ใต้สะพานน่ะ
ครับ
อาศัยอยู่นี่เยอะเลยไปกั้นกั้นห้องเลยนะ
ครับ
คนที่พบศพเนี่ยบอกว่าตอนสักตีสองได้ เสียงของหล่นมา ของหนักๆลงมาตุบ ตุบสองครั้ง มันก็นึกในใจว่าเอ้ยแม่คนมาทิ้งเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ
เออไม่ไรเดี๋ยวเช้าเช้าค่อยดูของมีค่าคงไม่ทิ้งนะ เช้าพอมาดูปั๊บเอ้ยกระเป๋าเดินทางใบเบ้อเริ่มเลย
ครับ
ยี่ห้อฟิลล่า มันก็เฮ้ย น่าจะมีของมีค่า เปิดซิปดูเป็นศพ
ของมีค่า
ศพท่อนล่างอีก
โอ้โหอีกแล้วแต่นี่ชาย
ผู้ชายแล้วก็ไป
โอ้
ไปทั้งสูตรอีกโอ้โหคราวนี้ มีท่อนหน้าอก เริ่มจากเวลามันตัดเนี่ยนะ ท่อนหน้าอก เออหัวนี่ไม่มี
อีกแล้วเหมือนกันเลย
มันตัดหัวออกไป
ครับ
แขนก็ไม่มีแขนไม่มีโอ้โหขนหน้าอกยาว
ครับ
เออ สีออกเป็นทองเนี่ยยาวมากแล้วบอกโอ้ผู้ชายนี่ เออก็ กล้ามหน้าอกก็พอมี ขนออกยาวทองทอง ไอ้ห่า ตัวใหญ่มากดูด้วยสายตาก็พอรู้ว่าฝรั่ง
ครับ
แล้วก็ศพนี่มันอยู่ ถนนรามคำแหงอยู่ในโซนถนนรามคำแหงอ่ะ
ครับ
และกระเป๋าที่ ใส่มา ฟิลล่า ฟิลล่าเนี่ย อาชญากรรมทิ้งร่องรอยอีกแล้ว
ครับ
เพราะมันไม่ได้เตรียมมาก่อนและไม่ใช่มืออาชีพ แม่ซื้อที่ไหนยัง ปั๊ม ยังบอกสถานที่จำหน่ายมี ห้างใหญ่แถวรามคำแหงนั่นแหละ
ครับ
มา ก็ ไปเลยไอ้ลุงลุงน้องไปก็นี่นะสืบสี่ของท่านวีรศักดิ์มีนวนิชเนี่ยลุงน้องไป ที่รามถนนรามคำแหงมีห้างใหญ่ๆเยอะ ไป ถามว่า มีใคร จำหน่ายกระเป๋า เอากระเป๋าไปเลยฮะ
ครับ
นี่เนาะเจอร้าน สมัยก่อนไม่มีกล้องวงจรปิดนะ แต่บอกว่าจำหน้าได้ เป็นพวก Middle East มีหนวดมีเขา เห็นหน้าจำได้อะไรได้นะปั๊บ เอ่อ ก็ มาจาก Middle East แล้วก็ ไอ้ศพเนี่ยมันฟันธงฝรั่งแล้วฝรั่งเป็นตุ๊ดด้วย หนังสือพิมพ์ช่วยผม
ครับ
ลงเลยรู้สึกมีมีภาพ มีภาพลงไปด้วยแล้วก็ตอนที่ เป็นไอ้จูนี่มีปิดเปิดอะไรไม่รู้นะ
ครับ
ฝรั่งถูกฆ่าหั่นศพ ปั๊บ เดี๋ยวก็มาแจ้งที่โรงพักเลย เป็นระดับ ซี อี โอ ระดับผู้บริหารในโรงแรมแห่งหนึ่งที่ถนนรามคำแหง
ครับ
ได้ตัวคนตาย ได้ตัวคนตายก็เป็นฝรั่ง สัญชาติอังกฤษมั้ง
ครับ
สัญชาติอังกฤษก็ เป็นตุ๊ด มีมีแฟนเป็นหนุ่ม ไทยอเมริกัน คงจะทะเลาะกับแฟนอะไรเนี่ยฝรั่งนั้นมีห้องพักอยู่ที่โรงแรมนั้นด้วย
ครับ
ก็ ไปตรวจที่ห้องพัก โอเคละใช้ใช้น้ำเยอะ
ครับ
มิเตอร์บอก
ครับ โอ้
เขาแยกไว้
เหมือนที่ท่านนั่นไว้เลย
<laughs> ตายตายบนตึกสูงนี่เช็คง่ายมีใช้น้ำเยอะ
น้ำ
แล้วก็ในห้องเนี่ยถึงจะ เอ่อแปรงขัด คราบเลือดยังไงก็ สามารถน้ำยาตรวจพบ นะก็สรุปว่า ตายที่ห้องพอมันรู้คนตายแล้วเนี่ยก็ตายที่ห้องมันนะ และใครล่ะ จะเป็นคนฆ่าก็สืบพยานก็ได้ความว่าก่อนหน้านั้นก็ มานั่ง ทานอาหารกันที่ร้านใกล้ๆคือพอมีข่าวว่า ผู้จัดการเรื่องอะไรที่นี่ตายปั๊บ มันข่าวมันแพร่สะพัดไปคนโน้นโอ้วันก่อนยังเจอที่นี่วันนี้เนี่ยมันมาเอง
อืม
ก็บอกว่ายังมานั่งคุยกันกับหนุ่มรูปหล่อลูกครึ่งอเมริกัน
ครับ
เออ ก็ ก็สงสัยแหละ เขารู้คนโรงแรมรู้ว่าไอ้นี่เป็นแฟนกันเป็นตุ๊ด
ครับ
กัน ไอ้หนุ่มลูกครึ่งอเมริกัน ก็ได้ชื่อมาก็เช็คปั๊บอ่าแม่เดินทางกลับไปแล้ว อยู่อเมริกาอยู่เอ่อลองอะไรว่า ลองไอแลนด์ลองไอแลนด์อเมริกาลองไอแลนด์นี่
ครับ
ได้อยู่ก็ ออก สมัยก่อนนี่ก็ อ่ะ แล้วก็โยงมาถึงไอ้คนที่ไปซื้อกระเป๋า ไอ้คนซื้อกระเป๋านี่ เคยมานั่งกินข้าวจน ระหว่างคนตายและไอ้หนุ่มอเมริกันแล้วก็ไอ้ ไอ้ไอ้ Middle East นี่ด้วย หลังจากพบศพแล้วตัวมันยังอยู่แถวๆนั้นนะใกล้ๆกับโรงแรมนั่นนะ เอาไปให้คนขายกระเป๋าชี้ตัวเขาบอกเอ้าใช่นะไอ้นี่นะมา
ครับ
มา ก็ ตั้งข้อหามันร่วมมันฆ่าบอกไม่รู้ไม่เกี่ยวแล้วไม่รู้เรื่อง
ครับ
เอาแล้วมึงมายุ่งไง เขาให้จ้างให้เอา ศพ ไปทิ้ง
ครับ
ก็ต้องโดนข้อหาช่วยเหลืออำพราง ศพอะไรเนี่ย
ครับ
เอ่อดีแต่ตอนหลังผมไม่ได้ติดตามคดีแต่ไอ้ตัวที่ฆ่าเนี่ยเป็น ลูกครึ่งไทยอเมริกัน ออกหมายจับไว้ แล้วก็ล่าสุดเอ่อเหตุเกิดปีเอ่อสองห้า สี่ห้า ห้าห้าห้าขาดอายุความแล้ว
ครับ
ล่าสุดเนี่ยเมื่อสักสองสามปีก่อนโควิดผมยัง ติดต่อกับตำรวจคนหนึ่งบอกว่า ผมกำลังติดต่อทาง กองการต่างประเทศอะไรเนาะ ให้ส่งผู้ร้ายข้ามดงข้ามแดน ที่นี่อย่างว่า ไอ้ฝรั่งในคนตายมันไม่มีญาติไม่มีใครช่วย ติดตามเรื่อง
ครับ
อันนี้คงขาดอายุความไปแล้ว
ฝันถึงสันติภาพ อาบให้โลกงดงามความจริงก็คือความจริง ความจริงคนเราฆ่า เลือดคนมีสีแดงสีเดียว หัวใจ จงมา ประสาน ร่วมกันรักกันนานนานขับขานเสียงเพลงสันติ สันติภาพ